หมวยไหม
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีพญาหมูนะครับ ของหลวงปู่เส็งวัดบางนานะครับ
โอ้เทพชยาเลยเนี่ย
อันนี้เป็นหมูรุ่นแรกนะครับ เป็นหมูใหญ่นะครับเพื่อนๆ โอ้วันนี้ได้ของพี่เขานำมาให้ชมนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ นี่เพื่อนๆนะ องค์นี้ก็ถือว่าสวยแชมป์อีกนะครับ องค์นี้ เดี๋ยวเรามาลองส่องกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ
เราไปทางเอาใจหน้าดูเลย
เป็นไงนี่เพื่อนๆลุ้งเลย นี่
ไม่ถึงหรอกราคา
ลุงๆเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห นี่อันนี้เราถือว่ามาฝึกพระในเลี่ยมนะครับ เวลาเราส่องนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับโอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับเพื่อนๆ ตามที่เราศึกษากันมาแล้วนะครับ เบื้องต้นที่พระไปเปลือยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองศึกษาพระในเลี่ยมดูนะครับ นี่นะเพื่อนๆ แต่องค์นี้สวย เราก็เลยดูลุงได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะมีลุงหน่อย อ่านะ ออกม่วงๆนะเพื่อนๆนะอืม ผิวเหมือนเปลือกส้มนะเนี่ยดูดินะเพื่อน จะขรุขระขรุขระหน่อยนะครับนี่นะ ผิวเป็นไงเพื่อนๆนี่ค่อยๆดูกันไปนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ จะไม่เรียบตรึงนะครับเพื่อนๆอ๋อชัดเจนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆนี่อืมนะสวยๆเลยเนาะนี่เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งหน่อยนะครับ อันนี้ดูพระในเลี่ยมนะครับ ฝึกดูพระในเลี่ยมกัน องค์นี้ เนื้อตะกั่วนี่แทบไม่เปิดเลยนะครับเพื่อน หรือว่า สวยครับสภาพนี้ ก็ปัจจุบันก็หาได้ยากนะครับ ในภาพสภาพแบบนี้ นี่นะ มีแบบว่าจุดนะครับเพื่อนๆตามที่เราศึกษานะครับเป็นบุ๋มลงไปนะครับ นี่นะ อย่างนี้นะ การรีวิวของผมก็คือผมก็จะเอาความเข้าใจของผมนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ บางทีผมก็อาจจะ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับก็เอาตามความเข้าใจของผมนะครับแล้วก็ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกัน อ๋อ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างพอเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูกันบ้าง
นั่นครับ เบิกเพชรเกตนะครับ เอาสักประมาณ ไม่เกินสี่สิบกิโล
นี่ ลุงเลยนะครับเพื่อนๆนี่
เดี๋ยวช่างเป้าอีกแล้ว
มีรอยนะครับเพื่อน
มีใต้ตัวเกียร์ใต้ตัวอ่อน
นี่เห็นไหมรอยประกบนะครับเพื่อนๆ นี่
ขอแบบออกหลังนะพี่นะ ออกหลังนะ เดี๋ยวรอก่อน ได้ครับ มีตรงนี้ก่อนครับ
เนี่ยครับในองค์สวยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะ เนี่ยนะเพื่อนๆรอยประกบตามที่เราศึกษามานะครับด้านล่างเงี้ยโอ้ชัดเจนนะครับองค์นี้ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีผ้าอะไรใหม่ๆจะนำมาให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ